ตอนนี้น้องโป๊ปก็กำลังไล่นกนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ไล่นกที่น้องโป๊ปสร้างขึ้นกับตานะครับ น้องโป๊ปไล่นกที่จะมากินข้าวญี่ปุ่นในช่วงนี้นะครับไหนลองทำให้เพื่อนๆดูหน่อยครับไล่ยังไง อ๋อพอเราเขย่าเชือกตรงนี้ กระป๋องที่มัดไว้ตรงด้านนู้นก็จะสั่นนะครับนกก็จะบินหนีไปหมดเลย เนื่องจากว่าที่จะมีที่เราที่เดียวนะครับที่ปลูกข้าวญี่ปุ่นก็ก็เลยทำให้นกอ่ะมาแอบกินข้าวอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับต้องระวังยากมาก
นกกระจาบ
เดี๋ยวเราลองเดินไปดูอุปกรณ์ใกล้ๆกันครับว่าน้องโป๊ปสร้างยังไงครับ นี่นะครับน้องโป๊ปสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ จะขึงเชือกมาแล้วก็เอาเชือกมาใส่กระป๋องนะครับ นี่ เชือกมาใส่กระป๋องยาวไปถึงนู่นเลย พอเราเขย่านกก็จะตกใจก็จะบินไปนะครับนี่ข้าวญี่ปุ่นกำลังออกรวงนะครับ ตอนนี้ออกรวงเหลืองอร่ามสวยงามมากเลยครับ ข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกที่ร้อยเอ็ดบ้านเรานี่เองครับ นี่ครับ แต่อีกประมาณหนึ่งเดือนก็จะได้เกี่ยวแล้วครับเดี๋ยวเรามาชิมข้าวญี่ปุ่นกันว่าจะอร่อยแค่ไหนเป็นข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ไม่มีสารเคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใช้ปุ๋ยธรรมชาติอย่างเดียวเลยครับ นี่นะครับ ชาวนาญี่ปุ่นตัวน้อย แล้วน้องโป๊ปทำยังไงบ้าง ข้าวญี่ปุ่นน้องโป๊ปทำยังไงบ้าง
เอาข้าวญี่ปุ่นปัดไว้ตรงดิน แล้วเราเปิดน้ำใส่ ตลอดเวลาตอนที่น้ำมันแห้ง ตอนที่น้ำมันแห้ง มันก็เติบโตเพื่อมันมีเมล็ดข้าวแบบนี้
นี่คือวิธีการปลูกข้าวญี่ปุ่นเหรอครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าข้าวญี่ปุ่นจะเป็นยังไง
ดูน้ำบุญก่อนไหม
คนนี้คนนี้ก็มาครับ <laughs> น้าบุญก็มาครับ
ชาวนาตัวจิ๋ว
ชนะตัวจิ๋วน้องน้าบุญก็มาด้วยครับมาไล่นกกับพี่ โป๊บ
ใช้นาตัวใหญ่
บ๊ายบาย
บายบาย